ฮัลโหล สวัสดีคนวันนี้ นี่เรามีพี่ควาย ม้าลาย zebra buffalo elephant orange black elephant เฮ้ยวันนี้เราก็จะมีการแข่งขัน นี่เลยสไลเดอร์อ่าฮะเริ่มจาก zebra zebra buffalo buffalo เอ้ uh, let's go วู้ฮู้เย้ตอม ตีลังกาไปแล้วตัวหนึ่งนะฮะ นี่คือ elephant elephant uh, let's go ว้า ไปเลยโอ้โห สไลเดอร์ สไลด์สไลด์สไลด์โอ้ yes เอา one two three let's go ว้าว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 เย้ มา zebra โอ้ย สุดยอดเลยเดี๋ยวให้วิ่งขึ้นข้างบนซิวิ่งขึ้นได้หรือเปล่าโอ้โหไม่ได้นะฮะดูเจ้า buffalo ดิโอ้โหโอ้โห buffalo ไปเลย buffalo โอ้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 โหไม่ไหวนะฮะ ขึ้นเขาไปเลยเย้โอ้ อ่า elephant elephant ขึ้นได้หรือเปล่าวะโอ้โหดูสิดูสิ ดูสิทุกคน โอ้เกือบขึ้นได้ไหมเนี่ย ดูดูสองตัวนี้สิ ว้าว ไปเลย โอ้โหสูงมากเลยนะเนี่ย ดูตัวนั้นไปแล้วทุกคน โอ้ตัวนี้แข็งแรงมากเลย เอาเจ้า zebra ไปด้วยโอ้โหขึ้นไม่ได้ เอา buffalo buffalo เอา เอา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 ช่วยกันหน่อยเร็ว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  โอ้ไปได้หรือเปล่าเนาะ โอ้โหตัวนี้ดูสิทุกคนตัวนี้แข็งแกร่งมากเลย ขึ้นมาสูงมาก โอ้ถอยไปแล้วถอยไปแล้วสไลด์ไปแล้ว ดูนี่สิ โอ้โห ตกแล้วทุกคนตกแล้วเอ้ยเจ้าควายตกอีกตัวหนึ่งเย้ โอ้โหพี่ช้างตัวนี้สุดยอดจริงๆเลย ดูสิเขาขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วทุกคน นี่ โอ้โหช้างตัวนี้สุดยอด โอ้ โอเคทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย